สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Manchester City Fan ครับ เจอร์เกนคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลยกย่องเออร์ลิงฮาแลนด์ซูเปอร์สตาร์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ โดยอ้างว่านักเตะชาวนอร์เวย์รายนี้เสริมความแข็งแกร่งให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ตั้งแต่ย้ายมาเมื่อต้นซัมเมอร์นี้ ฮาแลนด์ที่ย้ายมาจากบูรุสเซียดอร์ทมุนด์ไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยค่าตัว ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์ได้รับการเปิดเผยสำหรับทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาในฤดูกาลนี้ กองหน้ารายนี้ทำไปแล้ว สิบสอง ประตูและ หนึ่ง แอสซิสต์จาก แปด นัดรวมทุกรายการ ในการให้สัมภาษณ์กับ Sport One คล็อปอ้างว่าฮาแลนด์เป็นส่วนหนึ่งของการปรับทีมที่ประสบความสำเร็จกับแมนเชสเตอร์ซิตี้และคล็อปกล่าวว่าฮาแลนด์เป็นนักฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมและแน่นอนว่าพวกเขาแข็งแกร่งขึ้นเพราะเขา คุณแค่ต้องรู้ เป๊ป กวาร์ดิโอลามองเห็นสิ่งนี้มากพอๆกับที่ฉันทำ ทีมต้องสับเปลี่ยนเป็นครั้งคราวเรายังได้นักเตะและมาเสียซาดิโอมาเน่ที่ลงเล่นเกือบทุกครั้งและนั่นจะต้องใช้เวลาเขาพูดต่อ นั่นใช้ได้กับซิตี้เช่นเดียวกับเรา แต่เมื่อคุณเห็นว่าซิตี้เล่นอย่างไรบอลเข้ามาในเขตโทษอย่างไรเออร์ลิงอยู่ในพื้นที่ที่เหมาะสมอย่างไรมันยากที่จะหลีกเลี่ยงการทำประตูหลายคนถึงกับมีแต่ซิตี้ก็มี ยังละทิ้งผู้เล่นจำนวนมากและอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านมากกว่าที่เราเป็นเมื่อพูดถึงการจากไปของซิตี้คล็อปกล่าวเสริมว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของการรีเฟรชทีมที่ประสบความสำเร็จพวกเขาปล่อยราฮีมสเตอร์ลิงกาเบรียลเชซุสรวมไปถึงซินเชนโกเช่นกันเฟร์นันดินโญ่ retire แล้วหรือมากกว่านั้นเขาได้กลับไปที่บราซิลแล้วพวกเขาเป็นผู้เล่นคนสำคัญของซิตี้และฤดูกาลนั้นช่างยาวนานและถูกขัดจังหวะอีกครั้งโดยฟุตบอลโลกไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น นอกเหนือจากชาวนอร์เวย์ที่สูงตระหง่านแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังได้เพิ่มทีมด้วยผู้เล่นอีกสี่คนสโมสรได้เซ็นสัญญากับกองกลางอย่างคาวินฟิลิปกองหลังมานูเอลอาคันจีเซอร์จิโกโกเมสและสเตฟานออเตกาผู้รักษาประตูด้วยมูลค่ารวมกว่า เจ็ดสิบ ล้านปอนด์แมนเชสเตอร์ซิตี้ปัจจุบันอยู่ในอันดับที่สองในฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ตำแหน่งตามหลังจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลโดยมี สิบสี่ แต้มจาก หก เกม ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบรบกวนกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆและกดไลค์วิดีโอเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดทางเราขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเนื้อหาที่ทางเราจะทำขึ้นไม่อนุญาตให้นำไปดัดแปลงหรือแก้ไขแต่อย่างใด